ไม่ไหว
ก็ ผมมองนะครับไม่ได้เข้าข้างมวยตัวเองแต่ว่าถ้าเกิดกรรมการไร้มาตรฐานแบบนี้ก็มันก็น่าจะในเรื่องของการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่าของสำนักกีฬามวยนะครับ
ครับครับครับ ครับ
น่าจะเข้ามาดูในเรื่องของ กรรมการมวยภูธรบ้างนะครับว่า วิธีการเล่นหรือว่าในเรื่องของการพนันอะไรพวกนี้มันทำให้ชี้นำในเรื่องของ อาวุธมวยนะครับอาวุธมวยหายหมด นะครับแล้วก็ มันเป็นอะไรที่มันน่าเสียดายนะครับว่าวงการมวยไทยเราเนี่ย ในบางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยสภาพแวดล้อมราคาหน้าเสือเราไม่ว่ากันแต่ถ้าเกิดอะไรที่มันขาดก็ต้องให้เด็กในการออกอาวุธถ้าเกิดกลับไปดูย้อนได้ตั้งแต่ยก1ถึงยก5ว่าเพชรนำชัยออกอาวุธอะไรบ้างผมไม่กอ มานั่งดูกันเลยมานั่งไล่ดูอาวุธการออกอาวุธกันเลย ว่าถ้าเกิดตามพรบมวยกีฬาปี42การให้คะแนนมวยเนี่ยให้คะแนน1อะไร ออกอาวุธด้วยหนักแรงส่งด้วยกำลังผมถามว่าเพชรนำชัยเขาออกอาวุธอะไรได้มากกว่าเราแล้วเขาชนะตรงไหนกรรมการชี้แจงผมไม่ได้ ถ้าเกิดเอากรรมการท้องถิ่นมาตัดสินแบบนี้ ก็ทำให้วงการมวยยิ่งเสื่อมเสียนะครับอยากให้สำนักกีฬามวยได้เล็งเห็น อะไรเรื่องราวเหล่านี้บ้างนะครับถ้าเกิดมวยผมแพ้ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าเกิดเราดูด้วยสายตาแล้วเนี่ย ยกที่1ถึงยกที่5การออกอาวุธของเรา ทั้งหมัดเท้าเข่าศอก ผมมั่นใจว่าตามกีฬาพรบมวยที่ทุกคนพูดกันอยู่ตลอดว่า หลักการให้คะแนนคืออะไรแล้วคุณมาดูมวยคู่นี้เลยว่ามวยขุนศึกแพ้ตรงไหน นะครับผมกล้าเถียงกล้ายืนยันเลยมานั่งกรอกันดูได้เลย ผมบอกว่ายกที่1ถึงยกที่5เนี่ย เพชรนำชัยเนี่ยออกอาวุธ ได้ไม่กี่ทีด้วยซ้ำไปแล้วชนะตรงไหน นะครับกรรมการถ้าเกิด ตัดสินแบบนี้นะครับผมไม่ได้ พูดหรือเรียกร้องเรื่องค่ายมวยผมนะครับผมเรียกร้อง ในส่วนของคนมวยทั้งประเทศหัวหน้าค่ายที่เขาตั้งใจทำมวยแบบ เป็นเกมกีฬานะครับ ถ้าเกิดเอากรรมการท้องถิ่นแบบนี้ก็ ผมไม่ต้องต่อยดีกว่าครับเพราะรู้แล้วต่อยก็แพ้นะครับผมไม่ต่อยเกิดประโยชน์ทำอะไรแค่นี้ครับ
ท้อไหมครับประเทศนะ
ไม่ท้อครับ
ผมก็เจอแบบนี้หลายครั้งเหมือนกัน
ไม่ท้อครับเพราะพวกนี้ไม่ได้อยู่ในสายตาผมอยู่แล้วผมไม่เคยให้เครดิต
เรามุ่งมั่นพัฒนาน้องๆต่อไปให้โอกาสน้องต่อไป
ผมทำมวยผมให้เก่งขึ้นแค่นั้นเพราะกรรมการพวกนี้ผมไม่เคยให้เครดิตนะครับผมบอกเลยว่าไม่เคยมีเครดิตในสายตาผมนะครับแค่นี้ครับ
สุดท้ายพี่เชษฐ์พูดอะไรกับแฟนมวยที่ให้กำลังใจกัน